นิทานเรื่องรักไร้หัวใจ กิตติเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย แต่พ่อแม่มีความฝันอย่างเดียว ลูกต้องแต่งงานให้ชีวิตสบายกว่าพ่อแม่ เขาเป็นผู้ชายหน้าตาดี พูดจาเก่ง มีคนคบหาเยอะ แต่ชีวิตเขาไม่เคยเป็นของตัวเองจริงๆ วันหนึ่งพ่อเรียกเขาไปนั่งคุยที่โต๊ะไม้เก่าๆในบ้าน พ่อกับแม่หาผู้หญิงให้เอ็งแล้ว กิตติหัวเราะ เฮ้อ ผมยังไม่คิดแต่งงานครับ แม่วางซองเอกสารลงบนโต๊ะ บ้านเขามีที่ดิน มีโรงสี มีเงิน เอ็งไม่ต้องลำบากไปทั้งชีวิต ในซองนั้นคือรูปผู้หญิงคนหนึ่ง รูปลักษณ์ธรรมดา ไม่ตรงกับสิ่งที่กิตติเคยภูมิใจในตัวเอง เขาไม่พูด แต่ในใจเขาดูถูก ผมไม่รักเธอ พ่อพูดเสียงนิ่ง ความรักมันกินไม่ได้ และคืนนั้นเอง กิตติรู้ว่าชีวิตเขาถูกขายไปแล้ว วันแรกที่กิตติเจอมะลิ เธอไม่ได้ยิ้มหวาน ไม่ได้อ้อน เธอมองเขาด้วยสายตานิ่งๆ เหมือนอ่านใจออกทั้งหมด คุณไม่อยากแต่งกับฉันใช่ไหม คำถามตรงเกินไป กิตติสะอึก แต่ยังยิ้มหลอกๆ ก็ทุกอย่างมันเร็วไปหน่อย มะลิพยักหน้า ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ แต่ในคืนนั้น เธอนั่งคนเดียวในห้อง อ่านรายงานการเงินบริษัทของครอบครัว และพูดกับตัวเองเบาๆ ถ้าเขาไม่รัก เขาคงต้องเรียนรู้ งานแต่งใหญ่โต แขกมากมาย เสียงอวยพรดังรั่น แต่เจ้าบ่าวไม่เคยมองหน้าเจ้าสาวนานเกินสามวินาที คืนแรกของการแต่งงาน กิตติแยกห้องนอน ผมขอเวลาหน่อย มะลิไม่ร้องไห้ ไม่โวยวาย แค่ตอบว่า ได้ค่ะ แต่ตั้งแต่วินาทีนั้น เธอเริ่มจดจำทุกอย่าง ทุกคำดูถูก ทุกสายตารังเกียจ ทุกครั้งที่เขาเอาเงินเธอไปอวดผู้หญิงคนอื่น และกิตติไม่รู้เลยว่า ผู้หญิงที่เขาคิดว่าไม่มีอะไร กำลังเรียนรู้วิธีเอาคืนโดยไม่ต้องตะโกน หลังแต่งงานได้ไม่ถึงเดือน กิตติก็เริ่มใช้ชีวิตเหมือนเดิม ออกเที่ยว กลับดึก โทรศัพท์ไม่รับ และสิ่งเดียวที่เขากลับมาทุกครั้งคือเงิน ขอเงินหน่อย เดี๋ยวผมลงทุน มะลิไม่ถาม ไม่ขัด ไม่แม้แต่จะมองหน้าเขานาน เธอโอนเงินให้ พร้อมรอยยิ้มบางๆ ใช้ให้คุ้มค่ะ กิตติคิดว่าเธอโง่ คิดว่าเงินพวกนี้เป็นของเขาแล้ว แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ทุกบาทที่ออกจากบัญชี ถูกบันทึกไว้หมด มะลิเริ่มให้เขาเซ็นเอกสารเล็กๆ บอกว่าเพื่อความเป็นระเบียบ เขาไม่อ่าน เพราะมั่นใจว่าผู้หญิงแบบนี้ไม่มีทางทันเขา วันหนึ่ง กิติชวนเพื่อนมาสังสรรค์ที่บ้าน พูดโอ้อวดเสียงดัง บ้านหลังนี้ของผม เมียก็แค่ตามน้ำ มะลิเดินผ่าน ไม่พูดอะไรแต่หยุดฟัง คืนนั้นเธอเปิดตู้เซฟ หยิบโฉนดที่ดิน ชื่อเจ้าของมีแค่ชื่อเดียว ไม่ใช่กิติ เธอถอนหายใจเบาๆ เขายังไม่รู้สินะ ว่าเป็นแค่ผู้อาศัย กิติมีผู้หญิงอีกคน สาวสวย พูดจาหวาน ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองยังมีค่า เขาใช้เงินพาเธอไปเที่ยว ซื้อของแพง และทุกครั้งเงินนั้นมาจากมะลิ คืนหนึ่งเขากลับบ้านช้า มะลินั่งรอที่โต๊ะกินข้าว วันนี้คุณใช้เงินเกินงบที่ตกลงไว้นะคะ กิติหัวเราะเยาะ เงินคุณก็เงินผมจะซีเรียสอะไร มะลิเงยหน้ามองเขา ครั้งแรกที่สายตาเธอแข็ง ถ้าอย่างนั้นขอให้จำคำนี้ไว้นะคะ เขาไม่สนใจ แต่คำพูดนั้นจะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต กิติเริ่มรู้สึกแปลก แปลกตั้งแต่วันที่บัตรเครดิตรูดไม่ผ่าน แปลกตั้งแต่วันที่เงินโอนช้า แปลกตั้งแต่วันที่มะลิไม่ถาม ไม่บ่น แต่ไม่ให้ ทำไมเงินยังไม่เข้า มะลิเงยหน้าจากเอกสาร ยังไม่ถึงกำหนดค่ะ กิติกระแทกเสียง ปกติเธอไม่เคยเรื่องมาก มะลิยิ้มบาง ปกติคุณก็ไม่เคยเห็นค่ามันเหมือนกัน คืนนั้นกิติเริ่มโทรหาเพื่อน เริ่มขอยืมเงิน เริ่มโกหกว่าเดี๋ยวเมียโอนให้ แต่โทรศัพท์ไม่มีใครรับ ผู้หญิงที่กิติคิดว่ารักเริ่มเปลี่ยนไป ข้อความสั้นลง โทรสายไม่รับ นัดก็เลื่อน จนวันหนึ่งเธอส่งข้อความมาเพียงบรรทัดเดียว เราคงไม่เหมาะกัน ฉันไม่อยากลำบาก กิตินั่งนิ่ง หัวเราะแห้งๆ ก็แค่ผู้หญิงเห็นแก่เงิน แต่เขาลืมไปว่า ตัวเขาเองก็เป็นแบบนั้น คืนนั้นเขากลับบ้านเร็ว เห็นมะลินั่งกินข้าวคนเดียว คุณไม่ถามเหรอว่าผมไปไหนมา มะลิตอบเรียบ ไม่ค่ะ คนที่ไม่เคยสนใจก็ไม่ควรถูกถาม เช้าวันหนึ่ง กิตติถูกเรียกไปที่ธนาคาร เขานั่งฟัง มือสั่น เหงื่อออก คุณไม่มีสิทธิ์ในบัญชีนี้แล้วนะครับ ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นสินสมรสฝ่ายภรรยา และมีเอกสารยินยอมการบริหารโดยเธอฝ่ายเดียว กิตติพยายามโวยวาย ผมเป็นสามี เจ้าหน้าที่พูดเบาๆ แต่คุณเซ็นยินยอมเองทุกฉบับครับ ภาพเอกสาร ลายเซ็น คำพูดที่เขาเคยหัวเราะว่าไม่ต้องอ่าน มันย้อนกลับมาทิ่มเขาทุกแผ่น จากวันนั้น กิตติไม่มีรถใช้ ไม่มีเงินสด ไม่มีเพื่อน ไม่มีคนโทรหา แต่สิ่งที่เขามีมากที่สุดคือความโกรธ เขากลับบ้านตะโกนใส่มะลิเป็นครั้งแรก เธอหลอกฉัน มะลิยืนฟัง ไม่เถียง ไม่ร้องไห้ ฉันไม่เคยหลอก ฉันแค่ไม่ช่วยคนที่ไม่เห็นค่าฉันอีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้กิตติรู้ว่า เขาไม่ใช่คนคุมเกมอีกแล้ว กิตติไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นฝ่ายไม่มีอะไรจะต่อรอง วันที่ทนายโทรมานัด เขายังคิดว่ามะลิจะยอม หรืออย่างน้อยก็กลัวเสียชื่อเสียง แต่เมื่อเขานั่งอยู่ตรงข้ามเธอในห้องประชุม เขาเห็นแววตาที่ไม่เหลือความอ่อนโยนเลยแม้แต่น้อย ฉันขอหย่า มะลิพูดชัด ไม่สั่น ไม่สะเทือน กิตติหัวเราะเยาะ แล้วเธอจะให้อะไรฉันบ้าง ทนายเลื่อนเอกสารมาให้ คุณไม่มีทรัพย์สินที่เข้าข่ายต้องแบ่งครับ บ้านก็ไม่ใช่ รถไม่ใช่ บัญชีไม่ใช่ หุ้นไม่ใช่ แม้แต่ธุรกิจเล็กๆ ที่เขาเคยอ้างว่าเป็นของตัวเอง ก็เป็นเงินลงทุนของครอบครัวมะลิทั้งหมด กิตติเงียบไปนาน ก่อนจะถามเสียงแผ่ว แล้วฉันได้อะไร มะลิมองเขานิ่งๆ แล้วพูดช้าๆ อิสระค่ะ แบบเดียวกับที่คุณเคยทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียว หลังหย่ากิตติย้ายออกจากบ้านพร้อมกระเป๋า เขาเช่าห้องเล็กๆ ที่มีแต่ผนังลอก พัดลมเสียงดัง คืนแรกเขานั่งมองเพดานและเพิ่งเข้าใจว่า ความเงียบมันดังขนาดไหน เขาลองติดต่อพ่อแม่ แต่พ่อแม่ก็แก่เฒ่าลง เงินที่เคยหวังพึ่งก็ไม่เหลือ พ่อแม่ช่วยไม่ได้แล้วลูก เพื่อนที่เคยล้อมวงไม่รับสาย ผู้หญิงที่เคยรักหายไปพร้อมอดีต เขาหางานแต่ไม่มีประสบการณ์จริง ไม่มีความอดทน ไม่มีใครรับเขา กิตติเริ่มทำงานรับจ้างรายวัน เหงื่อออกมากกว่าเงินที่ได้ ทุกครั้งที่มองมือของตัวเอง เขานึกถึงมือของมะลิ ที่เคยยื่นเงินให้โดยไม่ถามอะไรเลย หลายปีผ่านไป กิตติผอมลง แล้วก็แก่เร็วเกินวัย วันหนึ่งเขาเห็นข่าวในโทรศัพท์เครื่องเก่า นักธุรกิจหญิงผู้พลิกธุรกิจครอบครัวสู่ระดับประเทศ ภาพนั้นคือมะลิ ยืนอย่างมั่นใจ ยิ้ม ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เขานั่งดูน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ฉันทำลายคนที่รักฉันที่สุด เพราะฉันคิดว่าตัวเองดีกว่าเขา คืนนั้นกิตติเขียนจดหมาย ไม่ได้ส่ง แค่เขียนเฉยๆ ถ้าย้อนเวลาได้ ผมอยากขอโทษ ก่อนจะสายเกินไป เขาพับกระดาษวางไว้ข้างหมอน และในความเงียบของห้องเช่า เขาได้เรียนรู้บทเรียนสุดท้ายของชีวิต คติสอนใจของนิทานเรื่องนี้คือ บางคนไม่ได้จนเพราะไม่มีเงิน แต่จนเพราะไม่เห็นค่าคนที่ยื่นทุกอย่างให้ ความรักที่เงียบไม่เรียกร้อง มักถูกทำลายด้วยความหลงตัวเองของคนที่คิดว่าเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ แต่วันที่ไม่มีอะไรเหลือ เราเพิ่งจะรู้ว่าคนที่จากไปไม่ได้แพ้ เราแค่ไม่คู่ควรกับเขาตั้งแต่แรก